โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะนำเสนอในเรื่องของการดาวน์โหลด Facebook แล้วก็สมัครนะครับ เราไปลุยกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับไปที่ App Store ครับ จากนั้นก็ค้นหา Facebook นะครับ โอเค จากนั้นก็คลิกที่ดาวน์โหลดได้เลย อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้ามีสัญลักษณ์อย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นรูปเมฆนะครับ ก็ความหมายก็คือเราเคยดาวน์โหลดแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ delete ไปแล้วก็จะดาวน์โหลดใหม่นะครับ ก็คือจะทำให้ทุกคนดูนั่นแหละ โอเค คลิกที่นี่ได้เลยครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คลิกที่ Open ได้เลยครับ จากนั้นนะครับก็จะขึ้นหน้าแรกนะครับสำหรับการลงทะเบียนนะครับ เรายังไม่มี Facebook นะครับสำหรับตัวอย่างนี้นะครับ เราจะยกกรณีในกรณีที่เรายังไม่เคยสมัคร หรือว่าเราต้องการสมัครใหม่นะครับ ก็คลิกที่ New Account ได้เลยครับ จากนั้นก็ Get Start ครับ ใส่ชื่อนะครับ นามสกุลของเราลงไปได้เลยครับสำหรับใครที่ต้องการใส่ชื่อภาษาไทย นามสกุลภาษาอังกฤษก็สามารถทำได้ได้เลยนะครับ แต่สำหรับผม ตามนี้เลยครับ โอเค หลังจากที่เราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคลิก next ครับ ใส่วันเดือนปีเกิดของเรานะครับโอเค เมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิก continue ครับ เลือกเพศของเราได้เลยครับ หน้านี้เราก็จะใส่เบอร์มือถือของเราลงไปนะครับ ข้อดีก็คือเวลาเราลืม password นะครับ เราก็สามารถที่จะ reset โดยการที่ส่ง เอส เอ็ม เอส ไปที่หมายเลขมือถือของเราเพื่อยืนยันความเป็นเจ้าของของ Facebook นะครับ ก็ใส่ลงไปได้เลยครับเมื่อใส่เรียบร้อยแล้วคลิก Continue ครับ จากนั้นเราก็ตั้ง password ของเรานะครับว่า password ของเราเป็นอะไร password ที่ผมแนะนำไว้ก็ลองไปดูนะครับว่าวิธีสร้าง password สร้างยังไง ลองดูได้เลยนะครับ ในการสร้างรหัสผ่านนะครับ ควรที่จะมีอักขระพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ampersand dollar sign นะครับ at sign นะครับ แล้วก็ใส่ตัวเลขนะครับ หรือจะใส่ตัวอื่นๆนะครับ sharp star นะครับ เครื่องหมายต่างๆ เราสามารถที่จะเลือกใช้ได้เลยนะครับ อย่าลืมตัวเลข แล้วก็พยัญชนะนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ใส่เข้าไปให้ดูเป็น ยากมากนะฮะในการคาดเดา แต่ว่าตัวเจ้าของเองก็ควรที่จะจำ password ให้ได้นะครับ ซึ่ง รหัสผ่านที่ Facebook แนะนำควรที่จะมี ตั้งแต่ หก ตัวขึ้นไปนะครับ มีตัวใหญ่ มีอักขระพิเศษอย่างที่ผมแจ้งนะครับ เมื่อใส่รหัสเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิกที่ Go ได้เลยครับ จากนั้นก็ เสร็จสิ้นการลงทะเบียนนะครับ Sign up ครับ ขั้นตอนการลงทะเบียนก็จะง่ายๆนะครับ ก็คือคลิกที่ Get Start ครับ ใส่ชื่อนามสกุลของเรา แล้วก็ Go ครับ จากนั้นเราก็ใส่ วันเดือนปีเกิดของเรา จากนั้นเราก็เลือกเพศของเรา จากนั้นเราก็ใส่เบอร์มือถือของเรา จากนั้นเราก็สร้างรหัสผ่านของเรา จากนั้นก็เสร็จสิ้นการลงทะเบียน วิธีการใช้อีเมลครับ อ่ะ โอเค เราไปที่ Get Start ครับ ชื่อนามสกุลนะครับ วันเดือนปีเกิดครับ เลือกเพศครับ จากนั้นผมเปลี่ยนเป็นใช้อีเมล address ครับ อีเมล address นะครับของผมก็จะเป็นตัว A นะครับ แล้วตามด้วยเบอร์มือถือ สำหรับใครที่ ยังไม่มีอีเมลนะครับ สามารถที่จะไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ ผมมีแนะนำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าวิธีสร้าง อีเมล แล้วก็ password นะครับทำยังไงนะครับ โอเค หลังจากที่กรอกอีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็คลิกที่ go ได้เลยครับ จากนั้นผมก็สร้าง password ครับ การลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว Sign up ครับ
โอเคสำหรับการลงทะเบียนก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราติดตามได้ในคลิปถัดไปได้เลยครับ